สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแจกโปรเกมไอ้ตัวนี้มาผมอ่านไม่ออกนะ จะแจกเราจะมาแจกโปรเกมกันนะเป็นตัวของ Epic อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านชื่อเกมไม่ออกนะ อันนี้จะเป็นของโปรเพชรนะครับเพชรไม่จำกัดเลยนะครับ เพชรมีโคตรเยอะเลยนะครับ โปรตัวนี้ ถึงผู้ติดตามยังไม่ถึงห้าสิบคนแต่ผมก็มาแจกแล้วนะ นี่โปรตัวนี้เลย เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนให้ดูเพชรเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะไปดูเพชรกันนะครับ น่าเห็นไหมครับทุกคนนี่นะครับ เป็นตัวของเพชรเลย ผมจะทำการกดซื้อตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่ปลดล็อกแล้วหนึ่งตัว ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับปลดล็อก ปลดล็อก ปลดล็อก ให้มังกรเท่ทุกคนดูดิ เท่นะครับ เวอร์ชันอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วเราจะไปดูอันนี้นะ นี่นะผมมาที่กำหนดเองนะครับ เราจะไปดูทหารพิเศษกันนะครับ นี่นะ ซื้อทั้งหมดแล้วนะครับ คือเล่นได้จริงนะครับ เล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้คือมาแจกแบบเพียวๆเลยนะครับ เราจะไปดูกันต่อสู้กันนะครับ โอ้โห ดูสิทุกคน ทหารตรงนี้ โอ้โห กระสุนหรือเม็ดมะขามน่ะ <laughs> โอ้ยตรงไอ้ตรงนี้โดนยิงตายหมดแล้วครับ โอ้ทีมสีแดงเนี่ยนะนะทุกคน เคลียร์ อันนี้ผมจะเอาอันนี้เยอะเลย แล้วผมจะเอามา วี เอส กับไอ้ตัวไหนดีวะ เอ้ยกันลองมังกรดูอ่ะลองสักสองตัวก่อน เผื่อไม่ไหว ไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> ไม่ได้ลอง skill เลย อ่ะ จะประมาณนี้ นี่นะ ตัวของเพชร จะประมาณนี้นะสำหรับโปร นี่นะเพชรโคตรเยอะเลยนะนี่ นี่นะเพชรโคตรเยอะเลยนะ เพชรตรงนี้นะเพชรโคตรเยอะ โอเค ประมาณนี้